สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Sarisa Channel นะครับ Sarisa Channel ก็จะเป็นช่องน้องใหม่นะครับที่จะให้ความรู้แล้วก็การพยากรณ์เกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยนั่นเอง ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเช็คดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนนั่นเอง ประจำเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2566 นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่เรื่องการงานกันก่อนเลยนะครับสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับมีภพเรือนการงานกัมมะนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงราศีมีนโอ้โห ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นอีกช่วงชะตาชีวิตเลยนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณเนี่ยยกย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเกษตรนั่นเองเกษตรหมายถึงอะไรคือมีความดีความดีเลิศอะความปังความ สุดๆเลยนะแต่เพียงแค่แบบว่าพอการงานมาทับการงานนั่นก็หมายความว่างานของคุณอะเยอะมากนะ อย่างแรกคือเยอะมากนั่นแหละแต่ว่าคุณเนี่ยจะหยิบจับหางานใหม่ได้ง่ายนะเพราะว่าดาวของคุณมันเป็นเกษตรนะมันมีความปังอยู่ในตัวนั่นเองนะครับก็คืองานจะเยอะแต่ก็จะได้ผลตอบแทนหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เร็วกว่าเพื่อนอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะนอกจากนี้เราก็ต้องมาดูว่ามุมเล็งเนี่ยมีดาวอะไรมาเล็งบ้างก็ไม่มีนะโอ้โหเป็น <laughs> ไม่มีอะไรมาเบียนเลยนะรู้สึกโล่งอกโล่งใจตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมาแหละประมาณปลายเดือนที่ผ่านมานะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีดาวเลข9ตัวตนของคุณเนี่ยมันเล็งอยู่เนี่ยแสดงว่าคุณก็มีความคิดวิตกหรือว่ากังวลเกี่ยวกับงานนะอยากจะออกจากงานอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ว่าพอไปปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยย้ายหนีออกมานั่นก็แสดงว่าคุณเนี่ยรู้สึกโล่งอกโล่งใจเกี่ยวกับเรื่องการงานมากขึ้นนะนอกจากไม่มีอะไรมาเลงแล้ว แล้วก็มีอะไรมาตีโกนไหมก็โอ้โหมีเลข6กับเลข3นะถึงเป็นดาวคู่มิตรกันนะเพิ่งมาตีโกนตอนประมาณวันที่10พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาเนาะก็เขาจะอยู่ตรงนี้จนถึงสิ้นเดือนเลยโอ้เรามาดูความหมายกันบ้างดีกว่าอันแรกเลยเนี่ยความหมายของเลข3ดาวอังคารเนี่ยก็คืองานร้อนงานรีบนั่นเองนะประการแรกนะครับงานร้อนงานรีบงานด่วน ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยก็จะเจองานประมาณนี้นะครับเลข6เนี่ยมาจากบุตรบุตรลูกน้องบริวารก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับบุตรลูกน้องบริวารมากขึ้นนะสำหรับใครที่มีลูกน้องนะใครที่ตำแหน่งสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกน้องภายใต้การบริหารงานของตัวเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปวุ่นวายหรือว่าใช้จ่ายเงินไปด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยมันยังมาจากเรือนกระดุมพระด้วยเลข3นอกจากเป็นงานร้อนงานด่วนแล้วเนี่ยก็ยังมาจากอริเนี่ยก็จะไปเจออุปสรรคปัญหาได้นะแต่ทีนี้เนี่ยผมมองว่า มันจะส่งเสริมคุณนะลูกน้องของคุณเนี่ยจะช่วยส่งเสริมงานคุณเนี่ยเพราะว่าเลข3ถึงแม้เขามาจากอลิเนี่ยตีโกนถึงเรือนการงานเนี่ยแต่เลข6เขามาจากบุตรลูกน้องบริวารแล้วก็2ตัวเลขเนี้ยเขาเป็นมิตรกันนะทุกคนนะ เขาเป็นมิตรกันนั่นก็หมายความว่าถึงแม้คุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับลูกน้องเนี่ยถ้าคุณมีงานทำงานแล้วก็มีลูกน้องอยู่ภายใต้การทำงานของคุณเนี่ยคุณพยายามใช้ลูกน้องให้เป็นประโยชน์ให้มากๆนะเพราะว่าลูกน้องคุณจะช่วย support คุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าเลข2เลขเนี้ยเขาเป็นมิตรกันแล้วเขาตีโกนถึงเรือนกรรมะการงานของคุณเนี่ยคุณก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการทำให้งานของคุณเนี่ยสะดวกแล้วก็เสร็จเร็วมากยิ่งขึ้นนะไว้ใจเขาให้มากๆนะครับถึงแม้ในช่วงกระจายงานการสอนงานกับลูกน้องของคุณเนี่ยอาจจะยากลำบากสักหน่อยนะเพราะว่าดาวเลข3เขายังเป็นอริอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมมองว่าลูกน้องคุณก็จะมีใจช่วยเหลือคุณอย่างมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเนาะไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพียงแค่จะเจองานร้อนงานด่วนนะแล้วก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นพยายามกระจายงานนะนี่ผมสรุปมาอีกทีเนาะต่อมาเป็นเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนครับการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเราต้องมาดูเรือนกระดุมพระเนี่ยเห็นไหมมาอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ประกอบธุรกิจหรือการงานเนี่ยพูดต่อมาจากเรือนการงานแล้วเนี่ยคุณต้องไว้ใจนะครับไว้ใจให้ลูกน้องของคุณเนี่ยทำงานทำการค้าขายเนาะพยายามกระจายงานนะพยายามมองหาไอเดียจากลูกน้องของคุณนะเพราะเลข6เลข3เนี่ยเขาเป็นมิตรกันเนี่ยมันจะช่วยส่งเสริมคุณดีนะลูกน้องคุณเนี่ยปุตตะบุตรลูกน้องบริวารเนี่ยการเงินก็จะมาจากช่องทางนั้นมากกว่านะแต่ถ้าคุณไม่พยายามใช้ช่องทางโอกาสนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคุณจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินไปกับสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ก็ระวังของผุพังสักหน่อยเนาะเพราะว่าเลข3เขายังหมายถึงแบบการเสียหายแบบปุบปับเฉียบพลันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมองได้ว่าคุณก็อาจจะต้องเตรียมเงินเตรียมทรัพย์สินเอาไว้สำหรับสิ่งของที่มันผุพังเสียหายก็ได้นะครับหรือว่าเลข6มาจากบุตรลูกน้องบริวารใครที่มีลูกแล้วหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ระวังการเจ็บป่วยของบุตรลูกน้องของคุณก็ได้นะ หรือสัตว์เลี้ยงนะแต่เผอิญว่าอาจจะรู้สึกว่าความเสียหายนั้นมันราคาไม่ค่อยแพงอะไรประมาณเนี้ยไปเจอผู้รับเหมาที่หรือว่าผู้ซ่อมแซมเนี่ยแบบว่าคิดราคาให้เราไม่แพงอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเลข6กับเลข3เขาเป็นคู่มิตรกันเนาะประมาณนั้นนะครับประการต่อมาเราต้องมาดูว่ามีดาวอะไรเล็งบ้างเนาะมีดาวพลูโต พลูโตมาจากลาภะโชคลาภเนี่ย <laughs> ก็ได้โชคลาภทางการเงินสูงนะต้องมาดูว่าอีกทีนะว่าวันที่เสี่ยงโชควันหวยออกเนี่ยดาวเลข2เข้าไปอยู่เมื่อไหร่นะ <laughs> เขาไม่ใช่ดิเข้ามาอยู่ตรงนี้จ๊ะเอกันเมื่อไหร่นะนั่นก็จะแสดงว่าคุณมีเกณฑ์ถูกหวยหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะนอกจากนี้แล้วคุณมีโชคลาภทางการเงินสูงแล้วเนี่ยก็การเงินจากการทำงานเนี่ยโอ้โหก็ปังอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห นอกจากการงานจะปังแล้วการเงินจากการทำงานก็ปังอีกเพราะว่านี่เห็นไหมเขาตีโกนถึงเรือนการเงินด้วยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะชีวิตคนเนี่ยโอ้น่าอิจฉานะครับเนี่ยการงานการเงินเนี่ยดีซะทุกอย่างนะแต่ก็พอมันมาดีถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตกับการใช้จ่ายเงินนะครับเพราะว่าโชคชะตาชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละเนาะมันก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับก็ในช่วงนี้ที่เราหาเงินได้กระแสดีแล้วก็ควรแบ่งเก็บเงินเก็บไว้บ้างก็ดีนะก็เตือนกันได้แค่นี้นะครับการต่อมามันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะสำหรับดาวการเงินนะเพราะว่าดาวเลข2มันดูอะไรไม่ค่อยได้มากนะครับเพราะว่าดาวเขาเนี่ย2วันเขาย้ายดี2วันเขาย้ายทีเนี่ย2วันครึ่งเขาย้ายทีเนี่ย ถ้ามาดูดาวการเงินอีกทีเนี่ยก็จะดูไม่ได้เนาะการเงินคร่าวๆของชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะประมาณนี้นะครับ ปังหลายอย่างเลยนะทั้งการงานการเงินเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันต่อเลยนะครับหลายครั้งเนี่ยพอผมดูการงานการเงินดีเนี่ยความรักมันมักจะไม่ค่อยดีเนาะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกับชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเปล่าเขาลองมาเช็คกันนะครับอันดับแรกเลยเราต้องมาดูภพเรือนปัตตนิเนาะโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เป็นดาวเลข5เนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่เช็คจากพื้นดวงชะตาเนี่ยจะพบคู่ที่มีอายุเยอะหน่อยนะทุกคนนะ เป็นอายุเยอะหน่อยหัวโบราณหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ในช่วงเวลานี้ไม่มีดาวอะไรมาอยู่ตรงนี้นะก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจอยู่ส่วนหนึ่งนะอันดับแรกนะอันดับ2เราต้องมาดูมุมเล็งก็ไม่มีมุมตีโกนล่ะโอ้ตีโกนเนี่ยมีเยอะเลยนะเนี่ยแล้วก็ดาวความหลงความรักของคุณเนี่ยเลข5ก็ยังอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูต่อกันเลยเนาะว่าการที่ดาวเลข5ของคุณเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวความรักของคุณมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันบ้างนะครับก็ประการแรกนะมาอยู่ในลาภะโชคลาภเนี่ยตั้งแต่หลังสงกรานต์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเจอเนื้อคู่แบบปุบปับเฉียบพลันนะทุกคนนะลาภะโชคลาภแบบเอ้ยอยู่ดีๆก็เจออะไรเงี้ยฉันรอมาตั้งนานทำไมอยู่ดีๆฉันก็เจอ <laughs> เนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะหรือไม่ก็จะรู้สึกว่าอุ้ยแบบทำไมคนนี้เข้าอกเข้าใจฉันดีรู้จักกันเร็วหรือว่าสอบถามไปสอบถามมาเอ้าเป็นเพื่อนกับคนนั้นคนนี้ที่เรารู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยหรือว่ารู้จักพ่อแม่ของเราอะไรเงี้ยญาติของเขารู้จักกันเป็นเนี่ยมันจะเหมือนชีวิตฟ้าส่งมาให้อะไรประมาณอย่างนี้เนาะมันจะรู้สึกแนวนั้นทุกคนนะเนี่ยเป็นราศีที่โชคดีหลายๆอย่างนะเนี่ยอิจฉาอิจฉา ประการต่อมาต้องมาดูเลข8กันอีกทีนึงนะโอ้เลข8มาจากภพวินาศภพวินาศมันฟังดูแล้วมันดูแย่เนาะแต่จริงๆแล้วมันก็หมายถึงความลับซ่อนเร้นด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยมันอาจจะคบกันอย่างไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันสนิทสนมกันใกล้ชิดกันมากหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วอยู่แบบมันจะรู้สึกแบบสนิทกันเร็วเหมือนแบบอยู่ดีๆก็รู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ยสนิทกันเร็วแล้วก็อาจจะแบบสืบไปสืบมาเอารู้จักคนนั้นคนนี้มันก็เลยเปิดเผยอะไรมากไม่ได้นะ ถ้าให้ถือเคล็ดนะครับถ้า ไม่อยากให้นำไปสู่อะไรที่มันแย่ๆก็อาจจะคบกันลับๆไปก่อนนะอันนี้วิธีแก้เคล็ดนะถ้าใครเริ่มเจอแล้วนะหลังสงกรานต์เนี่ยก็แก้เคล็ดด้วยการแบบคบกันลับๆไปก่อนนะคุณจะไปเปิดเผยได้ก็นู่นแหละนู่นหลังตุลาปีนี้อีกนิดนึงนะหลังตุลาช่วงปลายปีเนี่ยเริ่มเปิดเผยได้ละ ช่วงนี้ให้ถือเคล็ดลับไปก่อนนะครับต่อมาเราต้องมาดูมุมเล็งกันบ้างมุมเล็งก็ไม่มีนะครับมุมตรีโกณล่ะมุมตรีโกณมีเลข9นะเลข9เขายังเป็นตัวตนของคุณอีกเนี่ยใครโสดเนี่ยช่วงนี้แหละเนี่ยเจอคู่ที่แบบตรีโกณถึงกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคู่อยู่ในเรือนลาภะเนี่ยจะเจอนะใครที่รอคู่ครองมานานเนี่ยมีสิทธิ์เจอสูงนะแล้วก็มีดาวแบ็คคัตมารออยู่ตรงนี้ด้วยแบ็คคัตคือความอุดมสมบูรณ์นะดาวมหาลาภด้วยนะ ลาภเจอมหาลาภเนี่ยสุดยอดสุดยอด เนี่ยเดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ใครคนโสดเนี่ยเร่งหาคู่ครองให้ดีนะครับ เนี่ยหรือหลายคู่คนที่มีคู่แล้วอาจจะมาแต่งงานกันในเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะเนี่ยเห็นไหม จริงๆเดือนมิถุนาเนี่ยยังเป็นเดือนแห่งความรักนะในโหราศาสตร์ไทยนะเพราะว่าเลข6เนี่ยเป็นเรื่องของกับความรักด้วยนะแล้วก็เป็นเลขคู่ด้วยเห็นไหมเลขคู่อะไรอย่างเงี้ยเดือนเนี้ยมันเป็นเดือนที่ดีนะครับแล้วก็เลขในฝั่งเรือนภพเรือนปัตตานีนะไม่มีดาวอะไรเนาะผมมองว่าความรักคู่ครองของคุณก็จะดีมากๆมากๆเลยนะแต่เพียงถ้าอยากไม่ให้ความรักของคุณเดินสะดุดเนี่ยก็อย่าไปประเจิดประเจ้อมากนักนะคู่ครองของคุณเขาอาจจะไม่ค่อยชอบนะเพราะว่าคู่ครองของคุณอาจจะมีลักษณะในช่วงนี้นะ อาจจะรู้สึกแบบว่าชอบเก็บตรงเก็บตัวหน่อยเนี่ยจะลักษณะจะเป็นประมาณนั้นน่ะชอบเก็บตรงเก็บตัวหน่อย มีผิวแบบสีทงสีแทนหน่อยก็ได้นะเนี่ยเพราะมันเป็นลักษณะของดาวราหูนะ อาจจะแบบดูเป็นคนลึกลับหน่อยเพราะราหูก็จะเป็นอย่างนั้นไง หรือว่าไปเจอในผับตอนกลางคืนมาเนี่ยใช่ไหม <laughs> สำหรับใครที่เจอแล้วในช่วงนี้เนี่ย ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีแต่เรื่องดีๆนะต่อมาเรามาดูเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนกันบ้างดีกว่านะครับก็สุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเราต้องมาดูเรื่องตัวตนนะโอ้ก็ไม่มีดาวอะไรมาอยู่ตรงนี้เลยเนาะแต่เพียงว่า พอหลังวันกลางเดือนเนี่ยระวังเลข4กับเลข1นะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะดาวพุธกับดาวเลข1นะอันดับแรกก็ระวังสุขภาพทางช่องท้องอะไรอย่างนี้นะช่องท้อง ช่องท้องเนี่ยกระเพาะอะไรประมาณเนี้ยช่องท้องกระเพาะ หรือหลังส่วนล่างอะไรประมาณเนี้ยนะแนวนั้นนะก็ให้ระวังสุขภาพแนวนั้นนะครับแล้วก็ประการต่อมาเลข4เขายังมาจากอะไรอีกเนี่ยพันธุผ่านรถดินเลข1เขามาจากสหชาติสังคมเพื่อนฝูงก็ระวังติดโรคจากการเข้าสังคมก็ได้นะเช่นแบบโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่แมสกันให้ดีนะครับเนี่ยเพราะว่าดาวตัวตนคุณก็ยังมาอยู่ในเรือนสหัชชะอีกสหัชชะก็หมายถึง สังคมวงสังคมอะไรประมาณอย่างนี้เนาะก็ระวังติดโควิดด้วยก็ได้นะครับในช่วงนี้เนาะก็พยายามใส่แมสกันนะครับก็มี2อย่างให้ต้องระวังนะก็มีเรื่องเจ็บป่วยในช่องท้องกระเพาะนะครับแล้วก็ติดหวัดติดโควิดอะไรประมาณนี้เนาะจากการเข้าสังคมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆสำหรับเดือนมิถุนายนนี้เนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมนะครับแล้วก็อยากอุดหนุนช่องของผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงมงคลของผมด้วยนะครับวอลเปเปอร์ตัวนี้เนี่ยในรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นวอลเปเปอร์ไพ่ทาโร่เนาะ3ใบเนาะที่พิเศษที่สุดแตกต่างจากวอลเปเปอร์ของคนอื่นๆก็คือการบรรจุดวงชะตาของคุณลงไปซึ่งการบรรจุดวงชะตาคุณลงไปเนี่ยผมได้ปรับเปลี่ยนนะครับมาจากการวางดวงพิชัยสงครามนะครับซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่โบราณเนาะแล้วผมปรับให้มันทันสมัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ใช้มือถือเนาะในการทำทุกสิ่งทุกอย่างโอนเงินซื้อขายติดต่อทำงานเนี่ยใช้มือถือเพราะฉะนั้นการอัญเชิญดวงชะตาของคุณมาอยู่ในเนี้ยมันก็จะปรับให้ดวงชะตาโดยรวมของทั้งมือถืออะไรอย่างนี้ด้วยมันโอเคที่สุดละที่ผมคิดมานะครับแล้วก็ถ้าใครซื้อครบ299เนี่ยสามารถดูดวงกับผมฟรี1คำถามเนาะก็ลองไปอุดหนุนกันตามช่องทางด้านล่างนะครับที่ผมแนบลิงก์เอาไว้มีทั้ง Line @ Facebook Instagram ก็ติดต่อได้หมดเลยนะครับก็ไม่รบกวนชาวลัคนาราศีมิถุนกันแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความโชคดีนะบายครับ